สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็ขาออกอีกแล้ว Goeiedag กิลมุส <laughs> ดา เว้าน้อยที่สุดก็คือคุณชายนี่แหละค่ะ <coughs> ขอโทษขออภัย <laughs> ถึงเวลาออกก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะ โอ้ย ผู้ข้านี่บ่ต้องถามถึงนะคะ ตอนนี้สุดยอดเลย เตรียมตัวออกเดินทางอีกแล้วนะคะ ขาจร เพราะว่ามื้อนี้อาจจะเป็นมื้อของคุณชายนะคะ ก็ต้องไปนำเขาล่ะค่ะ บนถนนอีกตามเคยทุกคนค่ะ แต่ว่ามื้อก็มีแนวเว้าให้สู่ฟังเนาะ หลังจากที่ไปเที่ยวงานไทยมา ตัวนี้ล่ะสำคัญทุกคนค่ะ อันนี้ก็สิคือให้เบิ่งไอ้ผู้ขับไปพร้อม แล้วก็เบิ่งเส้นทางไปพร้อมเนาะค่ะทุกคน ไปเที่ยวมาแล้วเนาะ ก็คือความแบบว่าอิ่มหนำสำราญในการไปเที่ยวมานี่ก็คือสนุกพอสมควรนะคะ แต่สิ่งที่ได้ยินมานำหูนำก้นเลยนะคะ ก็สิเป็นทั้งข่าวที่แบบว่าสิเป็นแนวดีเลยนะคะ ที่เขาเว้าออกมาจั่งซี้ แล้วก็สิเป็นแนวที่บ่ดีสำหรับ คือในเรื่องการที่เฮาไปเที่ยวละบาดนี้ เฮาต้องใช้จ่ายหลายแฮง มันก็สิเป็นแบบว่าจั่งใดล่ะ ก็สิบ่ดีในการค้าขายนั่นเองเนาะค่ะ เอามาฟังกันเลยดีกว่า สิไปเว้าหลายยายห่างเฮ็ดหยังล่ะ สาวสว่างบัดสิว่าเนาะ สิเว้าให้ฟังคักๆโลดค่ะ สำหรับผู้ใดที่แบบว่าไปแล้วนะคะ เจอปัญหาหยัง อย่างแรกเลยนะคะ ด่านแรกก็คือที่นั่งหาไม่พ้อแน่นอนนะคะ ขนาดว่าข้อยไปเช้าสุดแล้วสำหรับข้อยนะ แต่ว่าเช้าสุดสำหรับผู้อื่นข้อยบ่แน่ใจ แล้วอย่างที่สองนะคะ ไปแล้วนี่ก็สิไปหาการอยู่การกินนี่ค่อนข้างที่จะลำบากในจักหน่อย เพราะว่าคนต้องเข้าคิวยาวเหยียด คือจั่งเห็นอยู่แล้วเนาะค่ะ ผู้ใดเบิ่งคลิปไปหลายๆคลิปก็สิเห็นอยู่ว่าคนต้องรอคิวแบบว่าเป็น 10 20 นะคะ ครึ่งชั่วโมงต้องถ่ากินอาหารจานเดียว อ่ะ ถ้าผู้ใดสั่งตำบักหุ่งก็ยาวไป 20 คิวนะคะ แล้วบาดเกิดอีหยังขึ้น อาหารแต่ละอย่างนะคะ ราคานี่ล่ะ คือฝรั่งแบบตอบโต้มาแบบอย่างสุดๆเลย หลังจากที่ขนาดเขาไปเที่ยวมาแล้ว เขามาเว้าอยู่ในแกรมิส หรือว่างานของฝรั่งบาดนี่ทุกคนคะ ซุบซิบนินทากันเบ้ย บ่แม่นแต่คนไทยบาดนี่ ฝรั่งเขาก็เว้า คืออะไรล่ะทุกคน ก็คือว่าไปแล้วเขาบ่ค่อยพอใจ คือว่างานเขาไปน่ะ อาหารไทยน่ากินทุกอย่างเลย และเขาเป็นคนที่ชอบกินอาหารไทย บ่แม่นแค่ผู้เดียวเด้อ อันนี้สิเว้าให้ฟัง งานไทยที่เขาไปมานี่บ่แม่นแค่เทื่อเดียวพร้อม คือปัญหาของเขาอุปสรรคใหญ่ที่สุดก็คือว่า การที่จะไปจ่ายเงินทุกคนเงินเดือนแซ่ซ้ำนี่เขาบอกจังซี่เลยข้อยก็เป็นพนักงานทั่วไปข้อยถือเงินไปแค่100เดียวก็บ่พอใช้บ่แม่นของมุ้ยเว้านะเนี่ย มุ้ยสิใช้ระยะ คือว่าเวลาเฮาไปไสมาไสจังซี่เงิน100ยูโรต้องมีอยู่ในกระเป๋าบ่แม่น100บาทเด้ทุกคน อันนี้คือใช้นี่เงิน100ยูโรนะคะ แล้วเขาไปซื้อของกับคงกับข้าวนี่ ถ้าไปแค่ปากเดียวนี่ ซื้อได้อยู่สองเที่ย นอกนั้นก็ดื่ม แค่นั้นเขาบอกเลย ดื่มก็บ่แม่นธรรมดา โคตรโคตรแพงเขาว่าจั่งซี้ โค้กขวดเท่าไหร่นะมานี่ โคลา in the face hoeveel kost is dat?
3 euro.
3ยูโร Hoeveel liter?
25 centimeter.
25เซนติลิตรทุกคนค่ะ 25 ขวดน้อยมินินะคะ And water hoeveel?
Hetzelfde.
Hetzelfde. น้ำคือกันนะคะ 25 เซนติลิตรคือกันกะ 3 ยูโร
In 400 meters,
นี่คือ สิ่งที่เขาคุยกันเนาะค่ะ
heading left at the roundabout. Take third exit onto E40.
ฝรั่งต่อฝรั่งเขามาคุยกัน งานไทยอีหยังคือมันแพงโพดแพงโพดแท้แล้วก็บ่แม่นแค่งานไทยบาททุกคน งานทั่วๆไปพร้อม นี่คือฝรั่งคุยกันเนาะแต่ว่าเน้นเลยคืองานไทยคือว่า
Heading left at the roundabout.
อาหารนะคะหนึ่งอย่าง
Take third exit.
15ถึง20ยูโรขึ้น ทั่วไปก็คือว่าถ้าจะเป็นแบบพวกทอดพวกหยังนี่ก็สิประมาณอยู่12ถึง15ก็เลยต้องได้มานั่งฟังเลยนะคะว่า เฮ้ยเฮาสิเฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้ ผู้ใด organiseer ไทยเด้อค่ะ ผู้ใดเฮ็ดเกี่ยวกับงานไทยนะคะ เขามาฟังจุดนี้ก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ เพราะว่าสาวสว่างก็ได้แค่เอามาส่งต่อ เพราะฉะนั้นแล้วเนาะ เห็นสิ่งใดที่มันบ่ถูกบ่ควรจั่งซี้ก็คือเราต้องคุยกันล่ะคนไทยทุกคนค่ะ อันนี้งานไทยนะคะเราก็อยากดำเนินเรื่องไปด้วยตัวไปนะคะบ่แม่นว่าคนเข้ามาหลายแฮ่งขึ้นของตีราคาขึ้นแบบว่าขึ้นหน้าปานสิวนะ คะ
Exit coming up.
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะ แต่ละอันอำเภอเนาะค่ะที่จัดงานนะคะ
In 5 kilometers,
ก็ต้องคุยกันใหม่
keep right towards Antwerpen R4.
เพราะว่าหยัง เพราะว่าการใช้ จ่ายของเขานี่ล่ะบ่แม่นแค่เราผู้เดียว สิเว้าคักโลด คือเฮาได้เงินเดือนต่อเงินเดือน อันนี้เว้าคือรวมโดยรวมเลยนะคะ เฉพาะอยู่ในเบลเยียมเนาะค่ะ นี่คือเฉพาะในเบลเยียมโดยตรง เงินเดือนแต่ละคนนี่บ่เท่ากันเนาะค่ะ แล้วแต่ละอาทิตย์คิดเบิ่งว่าเงิน100ยูโรเขาไปจ่ายเงินต่ออาทิตย์นี่ ต่ออาทิตย์นะคะ เขาสามารถซื้อของได้หลายอย่าง เพื่อที่จะมาปรุงโน่นนี่นั่น อันนี้เฮาบ่ได้เว้าหมายถึงคนรวยนะ หมายถึงมนุษย์ที่เป็นมนุษย์เงินเดือนทั่วๆไปนะคะ แต่บาดนี้เขามาเฉลี่ยในการที่เขาไปเที่ยวงานไทย เขาบอกเลยว่า ข้อยบ่สามารถไปดูได้เลย ข้อยสามารถเจาะจงไปได้แค่หม่องใดที่ใกล้สำหรับข้อยแล้วก็ข้อยอยากไปอีหลีเลย นี่คือฝรั่งเว้า ข้อยจนว่า โอ้ย จักข้อยสิว่าจั่งใดเนาะ อาหารการกินเนาะค่ะ ควรระมัดระวังในการตั้งค่ากันเด้อค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่าฝรั่งเขาก็อยากกินนำ แต่ว่าค่าครองชีพทางนี้ก็สูงแฮงอุบาทว์อุเบียเนาะค่ะ เต็นท์แต่ละเต็นท์มุ้ยก็เข้าใจเนาะค่ะ ราคามันก็สิแพงอยู่ อันนั้นก็คือต้องคุยกับคนที่ก็จัดการเกี่ยวกับงานอีหลีนะคะ แล้วก็แต่ละอำเภอเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดไปติดต่องานเนาะค่ะ แล้วก็เกี่ยวกับตรงนี้ คือต้องเข้าไปคุยกันดีๆนะคะ เพราะหลักทรัพย์ที่คนที่เขาเข้าไปเที่ยวนะคะ คือนักท่องเที่ยวเฮานี่แหละ เขาไปเที่ยวในงานไทยแต่ละงานนี่ เขาก็อยากได้ราคาส่วนลดบ้าง บ่แม่นว่าจนแบบโตโกงเลย เครื่องดื่มน่ะ บางอย่างคือจั่งพวกน้ำ พวกโค้ก พวกแฟนตา พวกอีหยังนี่ เข้าใจนะคะว่าราคามันต้องอยู่ในท้องถิ่นนะคะ บ่แม่นว่าขึ้นจนแบบระเบิดระเบ้อ เดี๋ยวนี้นะ ฝรั่งเริ่มบ่นกันหลายหลายแฮงพร้อม บ่แม่นว่ามุ้ยมานำสื่อแบบว่า คือจะเป็นอีหยัง คือสิมานำสื่อแบบนี้ มันดูบ่ดีเลย มันบ่แม่นว่าดูบ่ดีทุกคนค่ะ อันนี้ต้องเข้าใจทั้งสองฝ่าย บ่แม่นว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เรื่องนี้มุ้ยก็เลยอยากจะเอามาเล่าสู่ฟังเนาะค่ะ ที่ได้ยินนี่บ่แม่นว่าอย่างอื่นเด้ บอกเส้นทาง ข้อยก็อุกอั่งอยู่คือกันนะคะ อยากจะให้ทุกคนได้รับคือต้นทุนที่ดีพร้อม กำไรก็อยากให้ได้เบิดซุคนนะคะ แต่ว่าการค้าการขายของเฮาบางอย่างเนาะค่ะ ก็ต้องเบิ่งกันแน่ล่ะทุกคนค่ะ บางคนก็แทบสิกินหยังบ่ได้ ไปคือจะเงิน 50 ยูโรจั่งซี้ บางคนเอาไปได้แค่ส่ำนั้น ได้กินน้ำแก่กับข้าว แค่นั้นจบเลย ฮ้ายกว่าไปนั่งกินในร้านอาหาร เขาบอกกันเลยจั่งซี้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ เนาะ ก็เลยมาส่งต่อกัน จั่งใดก็ตามนะคะ ผู้ใดเฮ็ดเกี่ยวกับงานไทยเนาะค่ะ ให้ไปปรึกษาคุยกันบ้างแหน่เด้อจ้ะ เบิ่งแหน่เด้อว่า อันเฮาสิเฮ็ดจั่งใด มันอังสิง่ายสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ บ่แม่นว่าเฮาไปเน้นเอาแต่ว่าราคาของต้องสูงปรี๊ดเลย กินกำไรตอนนี้ บ่แม่นเด้อค่ะ เราอยากจะอยู่ต่อนานๆ เฮาก็ต้องเบิ่งล่ะค่ะ ว่าราคาของเฮาควรสิลิมิตไว้ส่ำใดนะคะ ทุกๆปีนี่มุ้ยเข้าใจนะว่าอีหยังมันก็แพงขึ้น แต่ว่าก็ต้องเข้าใจด้วยว่าคนต้องเดินด้วยเท้าหลายคนที่จะต้องไปหาอยู่หากินทั่วๆไปด้วยนะคะ เนาะ จั่งใดก็ตามนะคะ ฝากคลิปนี้ไว้นำแหน่เด้อจ้ะ ผู้ใด organize นะคะ เกี่ยวกับงานไทยนะคะ แล้วก็ฝากถึง อำเภอแต่ละอำเภอเนาะค่ะที่จัดงาน เพราะฉะนั้นแล้วเนาะ มุ้ยก็อยากจะส่งต่อในทางที่ถูกที่ควร อีหยังผิดถูกจังใดนะคะ ฝากคอมเมนต์ไว้นำแหน่เด้อจ้ะ ส่ำนี้ละ ขับรถต่อแล้วนะคะ บ่ไหวแล้ว คุณสานี่ก็เริ่มจะรำคาญเมียแล้ว เว้าหลายเกินไปแล้วนะคะ โอเคนะคะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ ไปเที่ยวยาวๆแล้วทุกคน เดี๋ยวสิเก็บภาพบรรยากาศมาให้เบิ่งเด้อจ้า